สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาเจอกับครูในเรื่องเดิมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามสำหรับเรื่องพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงแล้วนะคะ อ่าในคลิปที่แล้วครูเอ็มก็หยุดไว้ที่เรื่องเพชรเด็กดีนะคะทีนี้ครูเอ็มก็ให้นักเรียนสังเกตว่ามีพยัญชนะและสระคำใดบ้างนะคะที่ไม่ออกเสียงนะคะเด็กๆก็ เรียนไปแล้วนะคะเมื่อคลิปที่แล้วก็คือเพชรเป็นเด็กที่มีความประพฤติดีนะคะพ่อแม่จึงรักและภาคภูมิใจในตัวเขามาก ทุกวันเมื่อปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเสร็จเขามักเอาอาสารดน้ำผักในสวนให้คุณลุงข้างบ้านด้วยความเต็มใจเขาปรารถนาที่จะทำการเกษตรในอนาคต เพราะชื่นชมเกษตรกรที่ปลูกพืชเป็นอาหารเลี้ยงคนทั้งประเทศค่ะ อันเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่ามีพยัญชนะตัวใดและสระตัวใดบ้างที่ไม่ออกเสียงนะคะ อ่าคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงนะคะเป็นคำที่มีรูปของพยัญชนะและสระบางตัวปรากฏอยู่นะคะแต่ไม่อ่านออกเสียงนะคะการอ่านและการเขียนได้ถูกต้องทำให้การสื่อสารเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเป็น ข้อสอบนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดของเรานั่นเองนะคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวครูเอ็มจะเลื่อนไปเลยนะคะทีละข้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่แปดสิบเจ็ดนะคะทั้งสัปดาห์เลยนะคะภาระงานของเราเริ่มที่หน้าแปดสิบเจ็ดนะคะเด็กๆแปดสิบเจ็ดด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นแปดสิบแปดจะให้นักเรียนนำคำนี้มาเติม ใต้ภาพนะคะเด็กๆอันนี้แปดสิบแปดด้านล่างนะคะก็จะให้น้องเขียนคำอ่านนะคะเนตรสมบัติประพฤติกิโลเมตร แล้วก็ตักบาตรนะคะเด็กๆสามารถดูย้อนหลังได้เลยอันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่แปดสิบเก้านะคะก็ให้น้องเติมคำมีทั้งหมดสิบข้อนะคะอีกสองข้อจะอยู่ที่หน้าเก้าสิบนั่นคือข้อที่แปดข้อที่แปด เก้าสิบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่เก้าสิบด้านล่างนะคะคือให้น้องแต่งประโยคนะคะหนึ่งคำว่าสามารถสองคำว่าประวัตินะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำตอบทั้งหมดเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นคัดลายมือนะคะครูเอ็มก็จะ ขึ้นให้แล้วตอนออนไลน์นะคะหนึ่งประวัติสองสูตรคูณอุบัติเหตุกิจวัตรการเกษตรนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นสรุปบันทึกความเข้าใจในหน้าที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะสำหรับคลิปนี้ครูเอ็มก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะภาระงานน้องไปติดตามดูได้ที่กลุ่มห้องเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำตอบกับภาระงานทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเอ็มก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เรามาเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะพรุ่งนี้โรงเรียนหยุดนะคะเนื่องจากวันหยุดวันที่สิบรัฐธรรมนูญนะคะเราเจอกันใหม่อีกทีในวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะไม่ต้องส่งภาระงานนะคะเราก็ส่งทีเดียวในวันศุกร์ที่สิบเจ็ดธันวาคมเลยอ่ะครูเอ็มก็ขอสวัสดีค่ะ